คำสั่งทางปกครอง ที่เป็นการให้ประโยชน์นั้นก็ได้แก่ คำสั่งที่เป็นการให้เงินให้ทรัพย์สินหรือการให้ประโยชน์อื่นแก่บุคคล ก็เช่นว่าการอนุญาต การอนุมัติ การรับจดทะเบียน การให้สัญชาติไทย การรับรองสัญชาติไทย เป็นต้น คราวนี้ก็มาดูว่าคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นการให้ประโยชน์นั้น มีหลักการในการพิจารณาเกี่ยวกับการเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนั้นอย่างไร โดยการที่จะเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนั้น สามารถที่จะมีคำสั่งไปให้มีผลย้อนหลัง หรือไม่ย้อนหลัง หรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งก็ได้ ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรา 50 นั่นเอง คราวนี้ประเด็นสำคัญก็อยู่ที่ว่า การเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนั้นจะทำได้ภายในระยะเวลาเท่าใด หมายความว่าระยะเวลาเท่าใด หมายความว่าเราต้องรู้ในประเด็นที่หนึ่งว่า เริ่มต้นนับแต่วันใด กรณีนี้ก็เป็นไปตามมาตรา 42 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนั่นเอง คือซึ่งก็ได้บัญญัติว่า การเพิกถอนคำสั่งที่ให้ประโยชน์นั้นจะต้องกระทำการภายใน 90 วันนับแต่วันที่เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งนั้น หรือผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือขึ้นไปได้รู้ถึงเหตุที่จะให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนั่นเอง คือพูดง่ายๆว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งได้รู้เหตุแห่งการเพิกถอนคำสั่งนั้น จะต้องทำการเพิกถอนภายใน 90 วัน นับแต่วันที่รู้เหตุดังกล่าว ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรา 42 วรรค 2 แห่งพรบวิปฏิบัติ คราวนี้มันก็มีข้อยกเว้นว่า 90 วันเนี่ยสามารถเพิกถอนได้ สามารถเพิกถอนได้หากมันพ้น 90 วันแล้ว ก็มีข้อยกเว้น หลักคือว่าจะต้องเพิกถอนภายใน 90 วัน นับแต่รู้ถึงเหตุแห่งการเพิกถอน แต่มันก็มีกรณีที่ยกเว้นให้ว่า สามารถเพิกถอนได้ ถ้ามันพ้น 90 วันไปแล้ว ก็คือกรณีที่ 1 ก็คือ คำสั่งที่ได้ทำขึ้นเพราะว่าการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความอันเป็นจริงที่ควรบอกให้แจ้งแก่เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่ง มีการข่มขู่หรือมีการจูงใจในการให้ทรัพย์สินหรือการให้ประโยชน์นั่นเอง ซึ่งการเพิกถอน นั้นสามารถกระทำได้หากพ้น 90 วันแล้วก็ยังสามารถทำได้ คำที่น่าสนใจก็คือเรื่องการที่เป็นการแสดงข้อความอัน เป็นเท็จแก่เจ้าหน้าที่ หรือปกปิดข้อความอันเป็นจริงแก่เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งนั่นเอง ซึ่งหากเป็นกรณีดังกล่าวแล้ว แม้ว่าจะพ้น 90 วันก็ตาม เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งก็สามารถที่จะ มีคำสั่งเพิกถอนได้ คราวนี้ประเด็นต่อมาก็คือ หลักการในการเพิกถอนนั้น กฎหมายกำหนดว่าอย่างไร อย่างแรกเราพูดคุยกันไปแล้วในเรื่องระยะเวลา ในการเพิกถอนคำสั่งที่ให้ประโยชน์ ก็คือว่าจะต้องเป็นไปตามมาตรา 49 วรรค 2 คือจะต้องกระทำการภายใน 90 วันนับแต่ รู้ถึงเหตุแห่งการเพิกถอนดังกล่าว แต่มีข้อยกเว้นก็คืออยู่ในตอนท้ายก็คือกรณีที่เป็นการให้ข้อความเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความอันเป็นจริงแก่เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่ง คราวนี้ในประเด็นต่อมาก็คือเรื่องว่าการเพิกถอนคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และเป็นการให้ประโยชน์นั้นจะ พิจารณาตามหลักเกณฑ์ตามมาตราใด ก็เป็นไปตามมาตรา 50 ที่ได้บัญญัติว่าคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับการเพิกถอนจะต้องเป็นไปตามมาตรา 51 และมาตรา 52 ดังนั้นแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาตามมาตรา 51 กับ 52 นี่แหละว่าได้วางหลักการในการ เพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นการให้ประโยชน์อย่างไร มาตรา 51 วรรค 1 ได้บัญญัติว่าการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นการให้เงิน หรือการให้ประโยชน์ที่แบ่งแยกได้ ให้คำนึงถึงความเชื่อโดยสุจริตของผู้รับประโยชน์ในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครองนั้น และประโยชน์สาธารณะประกอบกัน คือหลักการตามมาตรา 51 นี้เป็นการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นการให้เงิน หรือให้ทรัพย์สิน หรือให้ประโยชน์ที่อาจแบ่งแยกได้ หลักการที่จะเพิกถอนได้นั้น เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องคำนึงถึงอยู่2ประการก็คือ ความสุจริตของผู้รับคำสั่ง และประโยชน์สาธารณะประกอบกันนั่นเอง คราวนี้เรามาดูมาตรา 51 วรรค 2 ความเชื่อโดยสุจริตตามวรรคหนึ่งนั้นจะได้รับการคุ้มครองก็ต่อเมื่อผู้รับคำสั่งทางปกครองได้ใช้ประโยชน์แล้ว การคุ้มครองแสดงว่าการคุ้มครองจะเกิดได้ต่อเมื่อผู้รับคำสั่งได้ใช้ประโยชน์แล้ว หรือได้ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินไปแล้วโดยไม่อาจแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้นั่นเอง มาตรา 51 วรรค 3 ได้บัญญัติต่อมาอีกว่า ในกรณีดังต่อไปนี้ผู้รับคำสั่งทางปกครองจะอ้างความเชื่อโดยสุจริตไม่ได้ แสดงว่ามาตรา 51 วรรค 3 เป็นเรื่องข้อยกเว้นการได้รับการคุ้มครอง ความเชื่อโดยสุจริตของผู้ได้รับคำสั่งนั่นเอง คือหลักการการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่มีลักษณะการให้ประโยชน์หรือเป็นการให้เงิน และเป็นทรัพย์สินที่อาจแบ่งแยกได้นั้นหรืออาจจะเป็นลักษณะทรัพย์สินที่สามารถคำนวณได้นั่นเอง ให้คำนึงเวลาจะเพิกถอนเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องคำนึงถึงอยู่2ประการก็คือว่าให้คำนึงถึงความเชื่อโดยสุจริตของผู้รับคำสั่งที่ได้รับประโยชน์นั่นเอง และให้พิจารณาประโยชน์ของสาธารณะประกอบกัน แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยตามมาตรา 52 ได้บัญญัติถึงข้อยกเว้นที่ไม่อาจได้รับความคุ้มครองตามความเชื่อโดยสุจริตของผู้รับคำสั่งไว้ ซึ่งเป็นกรณีที่หากปรากฏว่าผู้ได้รับคำสั่งยังไม่ใช้ประโยชน์จากคำสั่งทางปกครองที่เจ้าหน้าที่ได้สั่งออกไปนั้น เมื่อยังไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ผู้รับคำสั่งทางปกครองก็ไม่อาจอ้างหลักความเชื่อโดยสุจริตได้ ประกอบกับมาตรา 51 วรรค 3 ได้บัญญัติข้อยกเว้นเกี่ยวกับกรณีที่ผู้รับคำสั่งไม่อาจอ้างความเชื่อโดยสุจริตได้